บริเวณจุดเชื่อมระหว่างถนนราชดำเนินนอกกับถนนราชดำเนินกลาง เดิมมีสะพานข้ามคลองรอบกรุง ช่วงที่เรียกว่าคลองบางลำพู ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ใช้วิทยาการก่อสร้างอย่างยุโรป ปรับปรุงสะพานให้แข็งแรงและงดงามขึ้น และพระราชทานนามว่าสะพานผ่านฟ้าลีลาศให้คล้องจองกับสะพานผ่านพิภพลีลา สะพานถูกปรับปรุงให้มีโครงเหล็กใต้โค้งข้างบน ผนักลูกกรงราวสะพานสองข้างเป็นเหล็กหล่อลายช่อดอกทานตะวัน ที่คานโค้งมีลวดลายประดับรับกับตัวสะพานด้านล่าง ปลายสะพานทั้งสองข้างเป็นเสาหินอ่อนประดับประติมากรรมสำริด มีลายเฟื่องอุบะที่หัวเสา รูปเรือโบราณของยุโรปที่กลางเสา และจารึกชื่อสะพานไว้ที่ด้านล่าง กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย